ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับวิวิทย์จากช่อง Vind to Go วันนี้จะอยู่ในช่วงแนะนำเกี่ยวกับหนึ่งในการ์ตูนที่ชอบมากๆและอยากจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้และก็เกี่ยวกับสตูดิโอเรื่องนี้ว่ามีความสำคัญยังไงมีเรื่องราวอะไรบ้างที่การ์ตูนเรื่องนี้น่าสนใจและอยากให้คุณรู้จักเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้นั่นก็คือเรื่องแนะนำพ่อบ้านสุดเก๋า Netflix นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในการ์ตูนของ Original Netflix ด้วยแบบหลายคนอาจจะรู้แล้วว่าพ่อบ้านสุดเก๋านั้นเป็น Original Netflix และมีพากย์ไทยซึ่งผมบอกเลยว่าพากย์ไทยดีมาก พากย์สนุกมากพากย์โอ้โหโคตรฮาเพอเพอผมชอบมากกว่าเวอร์ชันแบบต้นฉบับด้วยซ้ำผมพูดดูไปแบบเฮ้ยเพลินดีว่ะเฮ้ยสนุกดีว่ะแล้วแบบพากย์สนุกมากเพราะว่าในเรื่องแบบการส่งบอกมุกแล้วแบบด้วยความที่นักพากย์แต่ละคนที่พากย์พ่อบ้านสุดเก๋าเนี่ยเป็นระดับตำนานบางคนเป็นระดับเทพๆเท่านั้นเลยที่เขาพากย์ในพ่อบ้านเก๋าบอกเลยว่าฮามากคือดูไปสนุกไปแล้วแบบอยากได้ให้ทุกคนดูจริงๆกับพ่อบ้านสุดเก๋านะครับซึ่งก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าเฮ้ยพ่อบ้านสุดเก๋าเนี่ยเป็น original Netflix นะครับคือเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถดูพ่อบ้านสุดเก๋าได้ทาง Netflix นะซึ่งพ่อบ้านสุดเก๋านั้นมันเป็นอยู่ในหนึ่งในโครงการของ Netflix ที่จะพยายามผลักดันการ์ตูนที่เป็น original ของเขาเพื่อที่จะในปีคือในหลายๆคนอาจเคยได้ยินข่าวที่ผมเคยพูดไปในช่วงอย่ารีบเล่าของ Record of Ragnarok ไปนะครับเรื่อง Original Netflix ที่ผมเคยเล่าว่าในช่วงใน Netflix เขาจะมีความส่วนร่วมกับสตูดิโอของญี่ปุ่นมากขึ้นแล้วก็มีการให้เงินเยอะแยะมากมายกับหลายสตูดิโอเพื่อที่จะผลักดัน streaming service ของเขาคือของ Netflix และก็ผลักดันงานของแอนิเมชันญี่ปุ่นเลยเป็นโครงการนี้ขึ้นมาก็การ์ตูนที่ผมแชร์อย่างตอนนี้นะครับทุกคนอาจจะเห็นแบบที่ผมขึ้นไปไซส์เมื่อกี้ก่อนแล้วก็มาซ้ำอีกทีเนาะซึ่งเรื่องต่างๆพวกนี้ก็คือหนึ่งในเรื่องที่ Netflix พยายามผลักดัน streaming service แล้วพยายามผลักดันเรื่องว่า original ของเขาพ่อบ้านสุดเก๋าก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วที่เราจะเห็นแบบอย่างต่อเนื่องแล้วตอนนี้ก็ยังฉายด้วยคืออย่างเรื่อง Godzilla Singular of Point นี่ก็เป็นหนึ่งในโครงการของ Netflix ด้วยที่จะพัฒนาของวงการแอนิเมชันในของฝั่งของ Netflix ของเขาแล้วจะพยายามแบบมีส่วนร่วมกับสตูดิโอญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมเลยบอกว่าน่าสนใจเพราะว่าหนึ่งคือพ่อบ้านสุดเก๋านั้นเป็นการ์ตูนแอนิเมชันที่แหวกแนวมากๆเพราะหนึ่งก็คืออาจารย์คนเขียนของพ่อบ้านสุดเก๋าที่เป็นเวอร์ชันมังงะนะครับเขาบอกว่าเขามีอันนี้คือผมไปหาเบื้องหลังมาซึ่งตลกมากๆคือเออต้องพูดก่อนเลยว่าสตูดิโอที่พ่อบ้านสุดเก๋านั่นก็คือสตูดิโอที่ชื่อว่า เจ ซี Staff ต้องบอกก่อนนะครับ เจ ซี Staff หลายคนบอกเฮ้ยพี่ เจ ซี Staff งานนี้มันงานเผาได้ผมได้ยินว่าภาพมันขยับน้อยมากเลยแบบนี้แปลว่ามันเผาใช่ไหมพี่มันต้องเผาอย่างแน่นอนผมไม่ได้ยินข่าวมาแบบโผล่พักนึงแล้ว เจ ซี Staff หลังๆนี่เอาการ์ตูนแนวไหนมาก็เผาแม่งมันเลยยับยับเลยตู้เบ้ผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมจะจับไหล่คุณแล้วบอกอย่างนี้ว่านี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว และที่สำคัญผมต้องเน้นย้ำเหมือนเดิมเลยว่านี่คือหนึ่งในการ์ตูน Original Netflix คำว่า Original Netflix ผมต้องเน้นย้ำให้ทุกคนเข้าใจเลยว่า Original Netflix นั้นเงินทุนหนามากผมเคยเล่าในตอนเคนกันอาชูราก็ไปลองดูกันได้นะครับว่าเงินมันหนาขนาดไหนนะครับหรือแม้แต่อย่ารีบเล่าของ Record of Ragnarok ที่เป็นแอนิเมชันลงใน Netflix นะครับซึ่งผมพูดแบบหลายๆครั้งแล้วว่าเงินทุนที่ Netflix ให้กับบริษัททำแอนิเมชันมันเยอะมากๆซึ่งอันนี้เป็นความต้องการของผู้เขียนเองที่เขาแบบต้องการแอนิเมชันอย่างนี้คือจริงๆ เจ ซี สามารถทำการ์ตูนให้เรื่องนี้คือถ้าเงินขนาดที่ที่ผมรู้มานะที่ เจ ซี ได้ได้มาแล้วทำการ์ตูนพ่อบ้านเก่าเนี่ยโอ้ยผมพูดตรงคุณได้งานดีๆเลยแต่สิ่งที่แหวกแนวคือคนเขียนว่าอืมมันก็ดีนะแต่ช่วยลดแบบงานแอนิเมชันให้มันช้าลงหน่อยคือคืออันนี้ผมให้ทุกคนพลาดนะครับเออนี่คือ เจ ซี Staff นี่คือคุณนะครับเดี๋ยวผมจะทำเสียงให้แยกกันแล้วเออผมจะพูดไปเดี๋ยวคนเขียนอืมเออแอนิเมชันก็ดีนะแต่ผมอยากให้คุณลดแอนิเมชันดี เจ ซี Staff ฮะเออลดอีกเหรอครับเออเออลดอีกใช่ไหมครับโอเคครับได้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 เราก็ตามตามคนเขียนแล้วพอคนเขียนเขาเป็นคนบีบแอนิเมชันออกมาไงคนเขียนเรื่องนี้เป็นเรื่องนึงที่คนเขียนมีส่วนร่วมนะท่านผู้ชมนะอ่ะต่อมา เจ ซี Staff โอเคครับเออเราลดแบบการเคลื่อนไหวนะครับแล้วเราเน้นจุดนู้นจุดนี้แบบที่คุณบอกแล้วอ่ะเป็นไงครับพอใจไหมอืมแอนิเมชันก็ดีนะแต่ลดอีกได้ไหม เจ ซี เออลดอีกเหรอครับเออถ้าถ้าลดกว่านี้มันมันจะไม่เคลื่อนไหวแล้วนะครับเอออาจารย์อาจารย์เอองานแอนิเมชันมันต้องเป็นงานเคลื่อนไหวนะครับเออถ้ามันไม่เคลื่อนไหวเลยมันมันจะกลายเป็นแบบเหมือนภาพแปะเลยครับอาจารย์ผู้เขียนพอพ่อบ้านสเกาเออก็กูต้องการอย่างนั้นน่ะ เจ ซี แบบอืมเออคนเขียนก็ใช่ไงกูต้องการอย่างนั้นน่ะถ้ามันไม่ขยับเลยยิ่งดีเอาให้เหมือนแบบมังงะดีๆเลยอย่างนี้แหละกูชอบนะไปทำมาซึ่งผลประโยชน์มาก็คือเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนนะครับอย่าไปว่า เจ ซี Staff เลย ผมพูดตรงๆอย่าไปว่า เจ ซี Staff เพราะ เจ ซี Staff คือคนเขียนเนี่ยที่ผมทำยกตัวอย่างเนี่ยมันอย่างนี้จริงผมแบบฮะ เจ ซี คือเขาทำแบบทีแรก draft แรกของเขาคือเป็นแอนิเมชันแบบดีๆสวยๆเลยแต่ไปๆมาคือทำไปแบบ สามสี่ draft สิ่งที่เขาต้องการคือแบบที่เราเห็นตอนเนี้ย <laughs> คือคนเขียนแบบเฮ้ยกูต้องการให้มันเหมือนกับในมังงะเด๊ะๆทุกเฟรมทุกช็อตมันต้องเด๊ะเลยงานหนักเลยครับผู้ชม เพราะว่าอะไรเพราะการที่งานแอนิเมชันมันคือมีความตลกคือ เจ ซี Staff อะหลังๆคือเขาพยายามฝึกในการที่ว่าเขาอะเคยถูกบ่นว่าเฮ้ยมึงไงแบบเขาใช้จงใจในการเผาเลยซึ่งเขาแบบทำยังไงเหรอคุณดูโคโนสุบะก็ได้โคโนสุบะเนี่ยเห็นชัดเลยที่อยู่ในงาน เจ ซี อะคือเขาจงใจในการเผานะเขาไม่ได้แบบจงใจแบบเฮ้ยเราไม่ภาพสวยนะคือเขาทำผสมให้มันเป็นงานเผาอย่างเช่น The Movie ของโคโนสุบะที่เคยฉายไปในโรงในเมื่อปีที่แล้วมันถ้าจำไม่ผิด สองสาม ปีที่แล้วที่เขาทำผมบอกเลยงานดีมากแล้วเขาจงใจเผาเลยซึ่งอันนั้นคือแบบมันเลยเป็นการตลกส่วนอันเนี้ยผมพูดตรงอาจจะสำนักข่าวหลายๆที่เขาบอกว่างานจริงๆของพ่อบ้านสุดเก๋าเป็นงานที่ดีนะผมบอกเลยคืองานออกมาจะเป็นแอนิเมชันที่เจ๋งๆเรื่องนึงเลยแต่ว่ากลายเป็นไอเดียสุดล้ำแทน <laughs> เพราะว่า เจ ซี Staff แบบตกใจฮะคือคือให้ทำอย่างนี้งานหนักเลยเพราะว่าการสื่อสารแบบแอนิเมชันที่ภาพเฟรมน้อยๆอย่างเงี้ยหรือเคลื่อนไหวน้อยมากๆสิ่งที่เราควรทำก็คือหนึ่งภาพมันจะไปจากมังงะเด๊ะๆเลยคือแบบถ้ามังงะออกมาไงอนิเมะก็ทำได้ประมาณนั้นอยู่แล้วเพราะว่ามันคือการเอาภาพดัดแปะเลยคือแบบล่อให้เหมือนที่สุดคืออาจารย์แกขอเลยว่าเอ้ยมึงอะล่อให้เหมือนเหมือนในมังงะเด๊ะๆทุกช็อตทุกเฟรมเลยเว้ยห้ามตกหล่นถึงผมเอามาเปรียบเทียบกันเลยแบบผมไม่เห็นในแบบในมังงะแล้วผมเห็นในแอนิเมชันนะเออจริง ซึ่งอันนี้งานหนักของทั้งผู้ที่ทำแอนิเมชันอย่าง เจ ซี Staff เพราะว่าเขาจะทำยังไงให้ภาพเคลื่อนไหวน้อยแล้วทำให้แบบมีความรู้สึกโอ้เขาอัดเรื่อง sound เต็มที่คือเรื่องนี้ถ้าใครเป็นคนทำแอนิเมชันหรือรู้เรื่องการตัดต่อหรืองานแอนิเมชันดีทุกคนจะรู้เลยว่าโอ้งานนี้หนักมากเพราะว่าหนึ่งเขาทำยังไงหรอ
โอ้ เรื่องสาว
เจ ซี Staff โดยการอัดภาพและเสียงให้หนักมากๆคืออัดแบบทุก sound คือที่ที่คนเห็นแบบเวลาเห็นในแบบถ้าใครดูเลยพ่อบ้านสุดเก๋าจะเห็นว่าเสียงเอฟเฟกต์เสียงตึ๊ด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 ต่างๆเนี่ยปกติแล้วมันไม่จำเป็นที่ต้องมีแต่เรื่องนี้จำเป็นต้องมีเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย <laughs> คือมันไม่สามารถทำภาพเคลื่อนไหวได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบอันเนี้ยไทยเสียงเอฟเฟกต์ไปแล้วก็หนักงานพากย์อีกเพราะงานพากย์เนี่ยต้องทำให้มันตลกเออฮาอีกผมเลยชื่นชมว่าเออทั้งเวอร์ชันแบบต้นฉบับก็พากย์ได้ดีนะแต่ว่าเวอร์ชันพากย์ไทยพากย์ได้สนุกมากๆพากย์ได้ตลกมากๆแบบคือมันในหนึ่งตอนมันมีวันห้าตอนใช่ไหมครับตัวของคอบาเก๋าซึ่งตอนประมาณสิบหกนาทีกว่าๆแบบแป๊บๆดูก็จบแล้วซึ่งหนึ่งตอนเนี่ยจะมีมุกประมาณ สามสี่ มุกอ่าในอยู่ในตอนนั้นซึ่งมันก็จะมีแบบมุกแล้วแบบผ่านไปมุกนึงผ่านไปอย่างเช่นที่ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าพระเอกของเราคือเป็นอดีตยากุซ่าซึ่งเพราะว่าพ่อบ้านของพ่อบ้านสุดเก๋าหรือเป็นแบบตัวละครที่ชื่อว่าทัตสึคนอมตะที่คนชอบเลยนั่นมันทัตสึคนอมตะนี่วะเขาคือบุคคลที่แบบสามารถไปทืบแทงด้วยตัวคนเดียวได้โอ้เขาสุดยอดโจรแค่นี้ไงอ่าว่ากันไปซึ่งทุกคนก็จะเป็นแบบเอามุกนี้แล้วแม้แต่ไอ้สิ่งเนี่ยเขาเน้นย้ำจนกลายเป็นมุกเลยอะคือ
ที่แบบสามารถ ได้ ตัวแค่นี้
เพราะว่าพ่อบ้านสุดเก๋าหรือแบบทัตสึเนี่ยเราก็กลายเป็นพ่อบ้านแบบ full-time เพราะว่าเขาอยากมาดูแลภรรยาเขาสุดแสนน่ารักดูแลดีเก่งงานบ้านทุกอย่างเก่งมากคือในการทำงานบ้านทำความสะอาดเก่งคือความเก่งในการทำงานบ้านเก่งมากแล้วไม่บวกการตีต่อยซึ่งเขาก็ไม่แบบไม่ยุ่งอะไรเพราะว่าเขาลาจากการนี้แล้วเขาออกจากการยากุซ่าแล้วอย่างเรียบร้อยเขาเลยใช้ชีวิตปกติเป็นพ่อบ้านแบบที่ทัตสึที่แบบมีสถานการณ์หนึ่งตอนแรกๆเลยทุกคนอาจจะเห็นเลยว่าเออคุณมาทำอะไรครับคุณทำอาชีพอะไรครับทัตสึตอบว่าพ่อบ้านแบบ full-time โอ้โหตอบแบบหน้าแบบเข้มๆแบบงอนเงินชุบชุบพ่อบ้านแบบ full-time โอ้โห
งอน พ่อแบบ
หน้าพี่โหดมากคือในเรื่องราวของในเรื่องพ่อบ้านสุดเก๋าเนี่ยมันจะมีหลาย moment ที่แบบคือ moment แบบมึงหาเรื่องเจอเนี่ยมึงต้องโดนเนี่ยหลายๆภาพที่ผมจะโชว์มาเลยคือคนเห็นคือแบบมันต้องโดนแน่นอนมันต้องมีเรื่องสุดท้ายที่สุดมันจะออกมาเป็นภาพอย่างเงี้ยโอ้ที่แรกจะเข้มเลยออกมาแบบภาพน่ารักฟิง
มึงหา
<laughs> คือผมบอกเลยว่าเรื่องนี้มันน่ารักมากดูไปยิ้มไปตลกไปแล้วแบบโอ้ผมเชื่อเลยว่าถ้าใครอยากดูการ์ตูนแบบสบายๆมันเพลินแบบโอ้ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วแบบดูไปตลกเลยอะเรื่องนี้พ่อบ้านสุดเก๋าเนี่ยแนะนำอย่างคลิกเลยอะแบบผมแนะนำว่าสำหรับคนไทยนะดูภาคไทยเลยครับสนุกมากๆแล้วมีช่วงหนึ่งที่ Netflix ของพ่อบ้านสุดเก๋าเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งแล้วขึ้นหลายๆวันแล้วขึ้นลงแล้วติด top สิบนานมากผมเลยไม่อยากทุกคนพลาดกับพ่อบ้านสุดเก๋านะครับบอกเลยว่าการ์ตูนเรื่องนี้เจ๋งดีจริงๆนะครับแล้วก็ส่วนสำคัญที่ผมจะมาพูดในวันนี้คืออย่างซี อี โออย่าง เจ ซี Staff ซึ่ง
เจซี
เจ ซี Staff เนี่ยผมอยากให้ทุกคนมองในทิศทางใหม่แล้วนะครับว่า เจ ซี Staff เขาไม่ได้ซี อี โอเดิมแล้วนะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยในช่วงที่เขางานตกก็คือในช่วงปี สองพั พันสิบแปด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ กลางช่วงกลางปีนะหลังๆเขาดีขึ้นมาแล้วเพราะหลังจากที่เขาจ่ายเรื่องภาษีเสร็จก็คือเป็นปัญหาทั่วไปที่หลายคนอาจจะถ้าใครอยู่ในวงการแอนิเมชันจะรู้ดีว่าเรื่องหรือภาษีในการจ่ายแอนิเมชันมันโอจ่ายที่อ้วแตกเออปัญหานั้นแล้วพยายามแก้โดยการอัดงานซื้องานนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายซึ่งนั่นเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียในปัจจุบันเนี่ยที่ เจ ซี Staff เนี่ยมีช่วงหนึ่งที่เขากว้านซื้อจ้างพนักงานในแบบเขาเรียกว่าทำ animator มาจากหลายๆที่เพื่อมาอยู่ในสตูดิโอเขาในตอนช่วงหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดก็คือตอนที่ช่วงที่เขาเอาเรื่อง One Punch Man มาในซีซั่นซีซั่นสองที่หลายคนแบบว่าเฮ้ยงานตกนู่นนี่นั่นแต่เขาได้ผลงานก็คือที่ดีก็คือเขาได้ทีมงานระดับเทพเจ้าก็คือได้ทีมงานจาก Madhouse เก่าเพราะ Madhouse ในปัจจุบันเนี่ยก็มีปัญหาทางด้านสตูดิโอเหมือนกันนะไม่อยากจะเล่ามากเนาะแบบหลายคนอาจจะรู้แล้วหรือบางคนจะไม่รู้ว่า Madhouse เนี่ยตอนนี้เริ่มแตกมาแตกมาเยอะแยะมากมายคนที่อยู่ในนั้นแล้วแบบคนที่เป็น animator ระดับเทพเนี่ยก็แยกย้ายกันไปทั้งอยู่ในของ เจ ซี Staff บ้างหรืออยู่ในทางสตูดิโอที่ผมพูดชื่อบ่อยมากๆแล้วงานเยอะมากๆนั่นคือสตูดิโอ MAPPA ที่ผมเคยทำคลิปไปนู่นเลยซึ่งมันก็แยกมาจาก Madhouse อีกซึ่งตอนนี้คือสตูดิโอ เจ ซี ตอนนี้ก็มีบุคลากรที่เยี่ยมและเก่งมากๆงานดีขนาดไหนหรอในอนาคตผมอาจจะมีคลิปแนะนำเรื่องนี้ด้วยคือเป็นเรื่องที่ทีแรกผมไม่สนใจเลยนะแต่ว่าผมเห็นงานแอนิเมชันแล้วก็แบบลองดูไปคร่าวๆแล้วแบบโอ้น่าสนใจนั่นก็คือเรื่อง Eden Zero ซึ่งเป็นงานใหม่ของ เจ ซี Staff ซึ่งงานนี้ดันดีมากงานแอนิเมชันเจ๋งมากๆแบบเหมือนแก้ตัวจาก One Punch Man ซีซั่นสองเลยว่าเฮ้ยถ้ากูทำดีก็ทำได้ถ้ากูมีตังค์และเวลากูก็สามารถทำงานแอนิเมชันดีๆได้อันนี้เหมือนตาต่อหน้าของคนที่ชอบว่าเฮ้ย เจ ซี Staff เนี่ยมึงทำแต่งานมาเผาอะมึงรับงานเยอะๆแต่นี่มึงจะรับงานเยอะทำไมมึงทำอย่างงานแบบเผาวะนะครับหลายคนอาจพูดอย่างนั้นกับ เจ ซี Staff แต่ปัจจุบันนี้เราพูดอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะเพราะนี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเลิก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วแล้วไม่บวกกับการที่ เจ ซี Staff อ่านี่ข่าวนี้นานแล้วล่ะที่ว่าทาง Sunrise บริษัท Sunrise เป็นบริษัทอะไรบางคนอาจจะไม่รู้จักบริษัท Sunrise คือบริษัทที่ทำกันดั้มนะครับก็คือบริษัทที่ทำกันดั้มหรือการ์ตูนแนวหุ่นยนต์ต่างๆของบริษัท Sunrise ก็อย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างเลยถ้าแบบบางคนอาจจะไม่รู้นะครับบริษัทของ Sunrise ทำการ์ตูนอะไรบ้างแนวกันดั้มทั้งหมดเลยนะครับหรือทำพวกแบบนี่ Code Geass ด้วยงานดีๆทั้งนั้นปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับว่า เจ ซี Staff ก็ถูกซื้อไปในทางของ Sunrise ซึ่ง Sunrise ก็คือเพื่อมาแบบขยายของสตูดิโอการทำแอนิเมชันมากขึ้นเพราะว่าเขามีแผนในอนาคตเพราะ Sunrise เนี่ยหลังๆคือเขาเกี่ยวข้องกับ Bandai Namco ด้วยซึ่งเขาก็แบบถูกซื้อไปเพราะตอนนี้คือ Bandai Namco ซื้อ เจ ซี Staff ในการที่มาอยู่ในเครือของการทำแอนิเมชันให้กับ Sunrise อีกทีหนึ่งอ่าเลยอย่างนั้นละกันให้ทุกคนเข้าใจง่ายซึ่งพออย่างนั้นปุ๊บเขาก็มีเงินที่หนาขึ้นและบวกการที่เขามีแบบในช่วงที่เขากอบโกยในช่วงที่หลายคนบ่นเขาเนี่ยตอนนี้ผมพูดตรงการ์ตูนส่วนใหญ่ที่เป็นระดับที่ทุกคนอยากให้ดูมีภาคต่อจังฉันอยากการ์ตูนแบบดูภาคต่อของการ์ตูนนู่นนี่นั่นตอนนี้อยู่ใน เจ ซี Staff เยอะมากๆและ เจ ซี Staff ยังรับเงินงานได้อีกทำไม เจ ซี Staff ถึงรับงานได้เยอะแยะขนาดนี้แต่ว่ายังทำผมต้องบอกเลย เจ ซี Staff เป็นบริษัทที่ถึงเราจะบ่นเยอะแต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นเรียกว่าเป็นสตูดิโอใหญ่แล้วนะตอนนี้ถือว่าเป็นสตูดิโอที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าในช่วงที่วิกฤตช่วงนี้อย่างช่วงโควิดอีกก็มีหลายคนที่ตกงงตกงานไปเขาก็รับมาอีก เจ ซี Staff ตอนนี้สตูดิโอ เจ ซี Staff มันคือสตูดิโอใหญ่แล้วก็บวกกับร่วมมือกับ Sunrise ด้วยคือเป็นหนึ่งในสตูดิโอย่อยของ Bandai Namco แล้วอะบอกเลยว่า เจ ซี Staff น่าจะตามองมากเลยอยากให้ทุกคนมองใหม่กับ เจ ซี Staff นะครับที่ผมเคยมาอยากพูดในเรื่องของพ่อบ้านสุดเก๋าเนี่ยคือพ่อบ้านสุดเก๋าก็มีแค่ประมาณนิดนึงคือเป็นการ์ตูนที่สนุกแล้วอยากไม่อยากให้ทุกคนพลาดแต่ที่ผมอยากจะพูดคือของ เจ ซี Staff เนี่ยอยากให้ทุกคนมองมุมมองใหม่ว่าซูโอเนี่ยมันไม่ใช่ซูโอเดิมแล้วมันเป็นซูโอแบบโอเป็นอีกแบบหนึ่งไปแล้วอ่ะคือเป็นซูโอเจ๋งๆอีกอีหนึ่งที่อยากให้ทุกคนจับมองกับ เจ ซี Staff ในอนาคตของเขากับการ์ตูนที่อยู่ในมือของเขาอีกเยอะแยะมากมายที่ผมพูดเลยว่าแบบถ้าเขาเปล่งพลังอะเจ๋ง Agent Zero เขาทำให้เห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราทำดีก็ทำได้แล้วทำได้เจ๋งมากๆด้วยไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับกับซูโอนี้แล้วก็การ์ตูนเรื่องพ่อบ้านสุดเก๋าเลยผมมาทำในคลิปแนะนำครั้งนี้นะครับก็เหมือนเดิมก็ถ้าใครอยากติดตามพ่อบ้านสุดเก๋าก็สามารถดูได้แบบถูกลิขสิทธิ์ผ่านทาง Netflix นะครับหรือถ้าอยากซื้อแบบรูปเล่มของพ่อบ้านสุดเก๋าก็สามารถซื้อได้ผ่านทาง SiamInterComics นะครับก็ช่วงนี้ก็ไปอยู่กับบ้านก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ก็คนติดโควิดก็เยอะๆมากมายก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็พยายามแบบรักษาตัวเองนะครับเพื่อที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็เพื่อที่จะเราได้ติดตามการ์ตูนหรือสิ่งที่เราสนใจไปอีกนานเท่านั้นนะครับก็ฝากไว้แค่นี้กันนะครับถ้าใครติดตามข่าวสารหนังเพลงเพลงการ์ตูนก็สามารถติดตามได้ผ่านทางเพจโอตาคุแก๊งเซอร์ไทยแลนด์นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมถึงตอนนี้นะครับก็เพราะว่าสื่อเก่าออกมาเนื้อเรื่องก็จะมีแค่ประมาณนี้ที่ผมพูดเพราะว่ามันเป็นความสนุกที่ทุกคนต้องไปดูเองแล้วก็เป็นตอนสั้นๆแล้วคุณดูได้แบบสบายๆสนุกสนานอย่างแน่นอนเลยไม่อยากให้คนพลาดกับพ่อบ้านเก่าใน Netflix นะครับก็ฝากไว้แค่นี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณและบายครับ